ซึ่งมีส่วนประกอบดังนี้ คือทราย แทนธาตุดิน น้ำหรือกระบอกน้ำ แทนธาตุน้ำ พัดเงินพัดทอง แทนธาตุลม ธูปเทียน แทนธาตุไฟ จักจ่า ดอกไม้ ทีเงินทีคำ ไม้ค้ำโพค้ำไทร และสะพานสืบชะตา เครื่องบูชาเจดีย์ประกอบด้วยดังนี้ ทราย ซึ่งหมายถึงธาตุดิน ยี่สิบ ส่วน บูชาโดยเอาทรายใส่กระบอกไม้ไผ่จำนวน ยี่สิบ กระบอก น้ำ หมายถึงธาตุน้ำ ธาตุ สิบสอง ส่วน บูชาโดยนำน้ำใส่กระบอก หรือภาชนะอื่นๆจำนวน สิบสอง กระบอก
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านนายกสุเทพนุชสวงนะครับนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนครับครับท่านนายกครับอยากจะสอบถามว่าประเพณีนี้ครับท่านมีความรู้สึกยังไงแล้วก็ความสำคัญของประเพณีปอยจ่าตี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมมีความรู้สึก มีความปลื้มใจที่ว่าพี่น้องประชาชนให้ความสำคัญกับประเพณีนี้เพราะว่า ปฏิบัติสืบต่อมาเป็นร้อย ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ ก็ในช่วงวันหรือว่าวันวิสาขบูชาของ ทุกปีนะครับชาวไทยใหญ่ชาวไตชาวแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับก็จะมาขนทรายเข้าวัดกันเรียกว่างาน เจดีย์ทรายมิ่งเมืองนะครับก็ถือว่าเป็นการสืบต่อประเพณีมาอันยาวนานแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับก็ถือว่ามาให้ ความสำคัญกับประเพณีนี้กันแล้วก็มาร่วมงานกันทุกปีครับ แล้วก็ ผมเองดีใจครับว่าประเพณีประเพประเพณีที่ดีของแม่ฮ่องสอนเนี่ยยังยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เชื่อว่า ในอนาคตนะครับก็คงสืบไปถึงชั่วลูกชั่วหลานครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณโยธินบุญเฉลยนะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนครับสวัสดีครับ ครับไม่ทราบว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับประเพณีนี้แล้วก็ประเพณีนี้ท่านคิดว่ามีความสำคัญอย่างไรกับชาวแม่ฮ่องสอนครับ
ครับสำหรับปอยจ่าตี่หรือปล่อยก่อเจดีย์ทราย เป็นงานประเพณีที่คู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมา ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน แล้วชาวแม่ฮ่องสอนเรา ก็ชื่นชมแล้วก็ดำรงไว้ซึ่งประเพณีนี้มาโดยตลอดทุกปีทุกปีและงานในปีนี้ก็เช่นกันเป็นงานที่เกิดขึ้นโดยชาวบ้าน ทางกลุ่มชุมชนเขตเมืองโดยมีพ่อกาเป็นแกนนำสำคัญในการจัดงานครั้งนี้ วัตถุประสงค์ก็ ที่แฝงไว้ลึกๆก็คือต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกันในการทำบุญ แล้วก็ สิ่งที่ได้ สะท้อนกลับมาคือในแง่หนึ่งคือในเรื่องของการทำนุบำรุงศาสนา
ตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ที่กำลังเอาทรายนะครับมาที่เจดีย์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาถามน้องกันครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับประเพณีปอยจ่าตี่นี้นะครับน้องครับ น้องมีความรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาขนทรายเข้าวัดเนี่ยครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็มีความสุขค่ะ
ครับผมแล้วคุณแม่นะครับเป็นยังไงบ้างครับเวลามาทำบุญตรงนี้
คือ มันทำให้สบายใจอะเนาะ
ครับ
ทำให้เออเราจะได้สอนลูกว่าเออเนี่ยถ้าเราทำบุญแล้วมันจะจิตใจจะสบายเนี่ยเนาะ
ครับผม
จะทำให้ลูกเราเป็นคนอ่อนน้อมอ่อนโยนแล้ว
ปอยจ่าตี่นี้นะครับก็คือการนำทรายเข้ามายังวัดแล้วก็นำมาก่อเจดีย์ทรายตรงนี้นะครับโดยการที่เรานำสิ่งต่างๆที่เราได้เตรียมไว้แล้วก็มาปักไว้ที่เจดีย์ทรายตรงนี้แล้วก็นำทรายนะครับเอามาก่อตามอายุที่เรามีอยู่ครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในสถานที่ที่มีกำลังการเตรียมงานอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ครับว่าเขานั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมผมอยากทราบว่าป้ามีความคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับประเพณีปอยจ่าตี่นี่ครับ
อ๋อป้ามีความคิดเห็นว่าเป็นประเพณีที่ดี อย่างหนึ่งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ
ค่ะ
ครับผมเรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มาร่วมงานนี้
มีความรู้สึกดีใจภูมิใจที่ได้จัดงานประเพณีทางวัดคือเป็นงานประจำปีเพื่อจะให้เด็กๆและเยาวชนรุ่นหลัง จะได้สืบทอดกันไปค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมได้รับทราบรับชมกันไปนั้นก็เป็นประเพณีปอยจ่าตี่ครับซึ่งอยู่คู่กับชาวแม่ฮ่องสอนมาแต่เนิ่นนานครับ ตรงนี้เราก็นำมาให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันและผมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่า ถ้าเกิดว่าชาวแม่ฮ่องสอนทุกท่านนั้นร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนี้ไว้ ประเพณีนี้จะอยู่คู่กับชาวแม่ฮ่องสอนตราบนานเท่านานครับ และลูกหลานของเราก็จะได้รับทราบรับชมประเพณีนี้ต่อไป ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราชาวแม่ฮ่องสอนจะช่วยกันครับ และแล้วเวลาของรายการแม่ฮ่องสอนเมืองมรดกทางวัฒนธรรมนั้นก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ต้องพบกันโอกาสหน้านะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ